อ้าวทุกคนพร้อมยังครับ Are you guys ready? Yes or no?
Yes.
โอเค เริ่มต้นทำอะไรก่อน นี่ ใส่ นม
I gotta put it first.
Can I put it in too?
Yay!
คนละอันมีคนละอัน โอเค
I'm in.
ใส่ก่อนให้น้องใส่ก่อน
1, 2, 3.
กดเยี่ยมมากไปได้ ต่อไปทำไงกันต่อครับ ตอกไข่ใช่ไหม
X that marks the spot.
Yeah, crack the egg. เอา crack ยังไง โอ้โห
กระจายแล้วของแทนกระจาย
<laughs> นี่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่เป็นไร นี่เป็นพระอาทิตย์ที่ อันนี้เป็นของแทนนะครับ เป็นไข่ที่แตกกระจาย How about you?
I wanna do like you.
ไหม
I wanna do like you.
นี่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มามือค่อยๆบีบมา Nice, that's okay เห็นไหมสวยมาก อันนี้ของจีจี้ อันนี้ของแทน <laughs> อันนี้เป็นพระอาทิตย์ที่ผสมรวมร่างกันแล้วนะ อันนี้พระอาทิตย์ที่มีรัศมีอยู่ ใส่ลงไปเลยครับ ไอ้ใหญ่ยา
It looks like Earth.
หมดเลย <laughs> โอ้โห เป็นดวงอาทิตย์ที่เท่มากเลยนะ
มันเหมือนโลกเลยไม่เห็น
เป็นโลกใช่ไหม มาพ่อยกเลยไหมครับ ยกเลยนะ
ครับ
1 2ปุ๊บ
<laughs> I can jump down.
เว้ย นี่ดวงอาทิตย์ของแทน แล้วของเดี๋ยวมีของจี้ทับลงมาอีกทีโอเคไหม อ้าว ตาจีจี้แล้ว ได้ไหม ลองเทลงไป เก่งมากเลย
โอ๊ยทำไมเร็วอ่ะ
<laughs> เร็วเลยใช่ไหมเพราะของแทนกระทะร้อนอยู่แล้วไงลูกแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
โอ๊ย
นะเพราะอันนี้มันอาจจะร้อนไปนิดนึง เอาละ ไปแล้ว ปุ๊บ
I'm gonna eat you.
เอาละโอ้โห นี่ เฮ้ย พระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์ดวงใหญ่ เด็กๆ ว้าว next sausage นะ ไปเลยนะ ตู
Oh yeah.
ตอนนี้อยู่ทำได้แล้ว โอเค that's good, that's good. ตา จีจี้จีจี้เติมปากนะ squeeze นิดนึงแล้วก็เติมปาก ยิ้มยังอีกเติมไปเลยลุยไปนะ เดี๋ยวพ่อขอมาตัดไส้กรอกให้ก่อน เคาะเลย ว้า
Did you want twice?
ออกไหมมาพ่อช่วยเคลียร์ เก่งมาก เป็นต้นไม้สตรอเบอรี่นะครับ อ้าว How about you butter?
Yeah.
โอเคว่าพี่แทนเขาไม่ชอบกินสตรอเบอรี่แจม
Strawberry is horrible, terrible.
เอ้ยมันอร่อยทั้งนั้นแหละ มา
อร่อยมาก
อร่อยมากพูดภาษาไทยชัดนะ อ้าว นี่ต้นไม้เนยของเราจานนี้นะครับทำโดย ใครครับเชฟ
ไทยแท้
and เชฟ
จีจี
จีจีอ้าวเดี๋ยวเราไปชิมกันต่อ อ้าวได้เวลามาชิมกันแล้วนะครับอ้าวเด็กๆอยากทานอะไรบ้างอยู่อยากทานอะไรบ้าง ฮะจีจี What do you want to eat? Strawberry?
Strawberry.
Okay, go ahead. How about you? Sausage. เอาเลย
I want to eat everything but not strawberry tree.
โอเคอ้าวงั้น everything เอาเลยอยากจิ้มอะไรเอาเลยอ้าว sausage นี่นะฮะ กินเลยขนมปังด้วยใช่ไหม ทาน
I eat strawberry.
นะฮะ strawberry แล้วก็ bread เอาด้วยสิต้องกินอ้าวต้องผ่าอ้าวเลย sausage ใครบอกอยากกิน sausage อ้าวแล้วจำได้ไหมเมื่อกี้พ่อเมฆสอนว่า ไข่ดาวของเราเนี่ยสุกแบบไหนนะ
Sunny side up.
Sunny side up อ้าวดีเลยนะขณะที่กินพ่อเมฆมีนิทานมาเล่าให้ฟังด้วยเรื่องนี้ชื่อว่าพระอาทิตย์แสนขยัน
I cannot see.
มาดูกันดีกว่าว่าพระอาทิตย์เนี่ยเขาทำไงบอกว่าแสงอาทิตย์ส่องท้องฟ้าเปลี่ยนสีเช้าตรู่อย่างนี้มีใครตื่นไหมอ้าวลองดูซิจีจี้เห็นไหมว่าตอนเช้าเนี่ยคุณพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับท้องฟ้าเนี่ยเปลี่ยนสีเลย
ไก่
มีใครตื่น
ไก่ขัน
อ๋อไก่ขัน ไก่พ่อไก่ภาษาอังกฤษว่าไง Do you know that?
Rooster.
Rooster ไก่ขันยังไงไก่ขันไทย
ยายฉัน
ไก่ขัน
ไก่ขัน A G A
ถูกต้องนี่เขาบอกเลยนี่ไงเปิดมาเป็นไก่จริงหรือบอกว่าเอกอีเอกเอกเสียงขันพ่อไก่ปลุกคนหลับไหลให้ตื่นลืมตา
A
เมื่อกี้พระอาทิตย์มาปลุกพ่อไก่พ่อไก่เนี่ยมาปลุกใครต่อ ลองดูสิเห็นต้นไม้ไหม
ทำไม
เห็นอะไร
แทนดอกไม้
ต้นไม้แล้วต้นไม้มีใครอยู่
นก
นกอ้าวนกร้องยังไงเอ่ย
จิ๊บจิ๊บ
นกภาษาอังกฤษว่าไง
จี
chirp chirp นกภาษาอังกฤษ
จีจี
นกไทยร้องจิ๊บจิ๊บอ้าวมาดูกันต่อซิว่าใช่ไหมบอกว่านี่ไงจิ๊บจิ๊บเจ้ยแจ้วได้ยินแล้วจ้าแม่นกเริงร่ามาอยู่ใกล้ๆนะพระอาทิตย์ไปปลุกพ่อไก่พ่อไก่มาปลุกแม่นก แม่นกก็ปลุกใครต่อนะ Do you know that? Who this?
เออ
เป็น
Guy or girl man or woman
Girl. Girl.
Girl.
How do you know รู้ได้ไงครับ
Because he has long hair.
อ๋อ long hair
Yeah.
แล้วถ้าเกิดสมมติผู้หญิงในบ้านเนี่ยน่าจะเป็นใครเอ่ย เออ
ไม่รู้
ไม่รู้
คุณแม่
คุณแม่น่าจะเป็นคุณแม่ใช่ไหม
ไม่รู้
เออแม่อยู่ผมยาวไหม ผมยาวหรือผมสั้น
I don't know.
แม่ของจีจี้ผมยาวไหม ยาวน่าจะเป็นคุณแม่แน่เลยคุณแม่จริงๆด้วยแล้วแม่ร้องยังไง อุ๊ยแม่ไม่ร้องแต่แม่ทำอะไร ทำอะไรคิสใช่ไหมก็เลยบอกว่าจุ๊บจุ๊บลูกรัก ลุกขึ้นเร็วไวยืดเส้นยืดสายมาทักทายกันหน้าต่อไปบอกว่าพระอาทิตย์จ๋าส่องฟ้าสว่างอยากตื่นเช้าบ้างช่างแสนขยันนี่เด็กน้อยที่ตื่นมา
พระอาทิตย์
มาขอบคุณพระอาทิตย์เลยเพราะพระอาทิตย์นี่แหละมาแต่เช้าปลุกให้เขาตื่นเช้าได้ดูหน้าต่อไปเขาบอกว่าพรุ่งนี้มาใหม่ยิ้มให้แก่กันยามเช้าสุขสันต์ตื่นทันเวลานี่เขาไปไหนกันต่อ
โรงเรียน
ไปโรงเรียนใช่ไหม
ไปโรงเรียน
นี่เวลาเราเปิดเทอมเราก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนแต่ตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็มาสนุกมาทานอาหารกันใช่ไหมครับ
ไป
เนี่ย เบอร์ดี้ใช่ไหมเบอร์ดี้เขาก็ตื่นเหมือนกันนะเอาละนี่เขาบอกว่านี่พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างมายัง
Earth Earth
มายังโลกเรา Earth หรือโลกของเรา ช่วงที่โดน พระอาทิตย์เขาเรียกว่าเป็นตอนกลางอะไร ช่วงที่โดนแสงอาทิตย์เป็นตอนกลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางวัน
กลางวันส่วนตอนมืดๆเนี่ยเป็นตอนกลางคืนนะนี่พระอาทิตย์มา
คืน
เล่านิทานให้เด็กๆฟังแล้วอุ้ยหันมามองอีกทีไส้กรอกหายไปไหนหมดครับเนี่ย
<laughs>
You eat them all <laughs> ดีแล้วลูกกินเยอะๆเลยโอ้โหขนมปังก็จะหมดแล้วแทนล่ะแทนโอ้โหไข่หมดไปครึ่งหนึ่งไส้กรอกหายไปครึ่งหนึ่งขนมปังหายไปแผ่นหนึ่งเก่งมากๆเลยนะครับช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูว่าน้องฟิลลิ่งเนี่ยจะพาไปกินของอร่อยๆในช่วง Food Fit on Tour กันครับ อ้าวทุกคนสวัสดีจีจี้สวัสดีได้ไหมคะ อ้าวพนมมือ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องพนมมือด้วยค่ะสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บเก่งมากลูกเก่งมากครับอ้าวกินให้หมดเลยอ้าวมัมมัมมัม โอ้โหเก่งมากเก่งมาก